เอาจะถึงแล้วเนี่ยขอบคุณค่ะอาจารย์พอดีวันนี้พ่อกับแม่หนูติดธุระเดี๋ยวพ่อนัดให้มารับพ่อจะมารับหนูนี่แหละ อืม เสร็จ ลงรถเสร็จพี่ก็ออกไป อันนี้ก็ขอบคุณกันกระจกเอาพี่พี่อ่านเอากระจกลงนะ
เขาเขาต้องกระทืบผมไหมเนี่ย
ไม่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 พี่ก็ขี่รถออกไป เข้าใจไหมแต่พี่เข้าใจเงื่อนไขแล้วที่แรกคือจะให้พ่อเขามาเห็น แต่ทีนี้พอบอสมาไม่ได้วันนี้ผมให้บอสเล่นแค่ฉาก ฉากจบแหละฉากตักบาตรกับกับพี่ตุ๊กกับเด็กสาวคนเนี้ยแล้วทีนี้ ผมแก้โดยการนี้แทนที่บอสจะไม่เห็นคือในตอนจบมันจะบอกว่า พี่ตุ๊กอะไร ไปไปไปบังเป็นกำลังรอตักบาตรนะเข้าใจปะไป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 นี่ก็แห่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 ไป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  ใส่บาตรอยู่นั่นจ้ะ ไม่มันบอสกับยางมาตั้งข้างหลังบอส เธออย่าไปไล่เขาบอสกับยืนของกล้องให้ฤาษี เพราะว่าลูกสาวไปเล่าให้ฟังนะว่าฤาษีช่วยชีวิต แต่ผมจะไม่จะไม่มีบทพูดนะแบบนั้นนะว่าลูกสาวช่วย คนจะดูจะรู้เองเลยว่าลูกสาวบอกพ่อกับแม่แล้วลูกสาวก็ยื่นผลไม้ให้ฤาษีฤาษีก็เดินไปจบผมก็ขึ้นผมก็ขึ้นสโลแกนผมเลยปึ๊บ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 
มีมีบทอ่า อ่านักศึกษาที่ไอ้น้องที่เราต้องดูแล
เรื่องหน้าเรื่องหน้า
โอ้โหเรื่องหน้า
เรื่องหน้าผมอาจจะได้ได้เล่นเองพี่
เล่นเฮ้ย ไอ้มีมีคนจ้องอยู่นี่มีคนนี่นี่คนนี้จ้อง
โอ้
ถ้าแบบว่าต้องดูแล take care เนี่ยชอบมาก
ทำอะไรได้เราบอกแล้วก็บอก
หนูให้พี่โจ้คนเดียวกาแฟ
เพี่ชาเขียว
อันนี้เหรอโกโก้
ใครหยิบเอาเลยนะครบทุกคนเจ็ดคน
อันนี้โกโก้
หวานแสบกว่าเราตัวนี่
โอ้ ว่าแล้ว
กินเราเนี่ย
กินเหล้าเป็นจังได
กินเราขมคืน
ผมคืนนี้เป็นไงอกหักบ่
คืนอกหักเมา
อ๋ออกหักเมาอ๋อ
พี่อันก็
แบบพี่พี่อันมาก็เขาเขาก็ขี่นี่
จอดอยู่พวกนี้มันซ้อมอยู่แล้วอ่ะพวกแก๊งวัยรุ่นอ่ะซ้อมอยู่แล้วเข้าใจปะ เสร็จจะมาฉุดอ่ะ
ก็ต้องมีดึงกระชากบ้าง
แต่ต้องเห็นฤาษีนอนอยู่นั้นด้วย เข้าใจไหม เปิดเรื่องตัวเนี้ยผมจะไม่เฉลยตอนนี้ ตอนท้ายนู่นที่แบบ พ่อบอกว่าเอออย่าไปว่าเขาอย่าไปไล่เขายื่นของให้ หนังไม่พูดเยอะพี่แต่ภาพภาษาหนังจะเล่าเรื่อง
แต่ว่าต้องมีดึงกันหน่อยนะ
แล้วต้องมีดึงกับชุดชาติเราที่จะมาช่วยเออเออเออทีนี้ไอ้พวกกลุ่มวัยรุ่นก็
กำลังดึงกันอยู่
จะไปลุมไปลุมฤาษีแล้วทีนี้
ผมมาพอดีฟัด
ลุมลุมอยู่ที่มาพอดีช่วย
มาตัดฉากที่ผมลงจากรถ
เออแล้วได้ลืมโทรศัพท์ไว้
อ้าวพวกมึงทำอะไรวะ
เออมันวิ่งมาจับรถสตาร์ทรถหนี
รถมอเตอร์ไซค์เราจอดจอดมุมไหน
อาจจะมีอาจจะมีผ่านกับผมบ้างนิดหน่อยเอาไว้อยู่ไงแต่เราต้องไปดูคนก่อน โอเค จบ
ไม่เป็นไรพี่
คอนคอน conductor conductor ต้องมอไซค์ลงแล้ว
ลงยัง
เฮ้ยคอนฟอย
อ๋อ
ฮะแม่โกโปรอยู่ไหนของพี่นี่เขาถ่ายอยู่ เขาขี้เกียจลุกแกบอกยุ่ง
ใช่
แต่ให้เห็นว่ายืนรอพ่อที่นี่เพราะบทจะส่งมาจากในรถแล้วไงพี่เข้าใจปะ ทีนี้คือแก้กันหน้ากองเลยเพราะว่าบอสมาไม่ได้ไงบอสเอาไว้ที่ฉากเดียวที่ใส่บาตรเลย แล้วเรื่องมันจบก็คือลูกสาวโผล่มายื่นขนมให้คือ พ่อรู้เรื่องแล้วแต่แม่ยังไม่รู้ว่าเขาช่วยชีวิตไปอะไรเงี้ย ตรงนี้จะถ่ายยากนิดนึงตะลุมบอลกัน
ใช่
ว่าตอน cast น้องผู้ชาย cast จีบสาว
เอาแซวก่อนนะเอามาแซวก่อนนะแซวเอ้ย
ส่วน
พี่โจดูเฟรมดูเฟรมกล้อง
ตกใจ
แล้วก็ฉุดก็จะฉุดไปหารถมอเตอร์ไซค์ตัวเองแต่ฤาษีนอนอยู่นี่นอนอยู่นี่
นอนอยู่ตรง
เหตุการณ์ตลอด
เสาไฟไม่หรือไง
พี่ว่าไม่ต้องฉุดหรอกให้แบบยื้อยุดยื้อกันนิดนึงยื้อนิดนึง
เหมือนเหมือนปฏิปัติกันเหมือนพี่โจว่า
ดึงแขนแล้ว
ดึงเซลไป
ดึงไปกับพี่นะไป
แล้วน่าจะหลายคัดนะเนี่ยมันหลายมุม
นักแสดงเยอะด้วยผู้ชายเล่นได้ผู้หญิงเล่นไม่ได้ก็ต้องเอาใหม่
ดูแล้วนะ
น้องผู้ชายนี่เล่นได้ทุกคน
ใช่ไหม
เพราะว่าน้องเรียนนิเทศ
น่าจะหลายคัดอ่ะ
แต่ว่าน้องผู้หญิงนี่ไม่ค่อยได้แต่ว่าดีที่สุดเท่าที่แคสมาก็เลยต้องเอา
ง่วงอยู่นี่ง่วงอยู่นี่ใกล้ๆนี่
น่าจะได้อยู่มั้งเพราะว่าเอารูดเอาขาตั้งกล้องตั้งขึ้นสูง
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงครับ
ฝนตกแล้วก็ต้องแก้ปัญหาด้วยครับได้ข่าวนักแสดงเปียกบอก
เปียก
ชุดอ่ะชุดนักเรียน
เปียก
จะแก้ไงวะเนี่ยแก้ปัญหา
เปียกหมด
เมื่อกี้เพิ่งแก้ปัญหาเรื่องบทไปวะ
จบแล้วจบแล้วในแบบเนี้ย
ตกจริงเลย
เมื่อกี้เพิ่งแก้บทเสร็จแก้ปัญหาเสร็จแก้หน้ากองนี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปซื้อเสื้อผ้าให้
เบอร์มีซักไปซื้อเสื้อผ้าให้
ผู้จัดการซักคารวะคารวะผู้จัดการซักคารวะคารวะคารวะท่านนายกคารวะท่านนายกค่ะ
น้องนี่มันน้องเบิร์ดขับกันได้ไหม
ไอ้โจบอกว่ามีโต๊ะตุ้มด้วยวันไม่ได้เหรอ
ตัวที่ลุ้มกระทืบเพื่อนนี่เนี่ย
ตอนพูดไม่ใช่อย่างนี้นี่หว่า
ฮะไม่นอกหรอกเดี๋ยวใช้มุมกล้องอีกแบบนึง
คนบ้าคนบ้าคือวะโอ้ยว่ามันคือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ตอนกระทืบอ่ะถ่ายสองเทคนะเทคหนึ่งเป็นแคนดิดอีกเทคหนึ่งเหมือนอีกเทคหนึ่งเหมือนกล้องจำปิดอ่ะ
ใช่ใช่หรือเปล่าอ๋อหนูเป็นคนบอกน้องใส่เสื้อเสื้อกันฝนมา
เราเราเราสาวสาวนี่แหละเป็นยังไงเปียกหรือเปล่า
น้องเปียกนี่ไม่ใช่คนบ้าคนเร่ร่อนไปที่ไหนก็เปียกไล่หนีผ่านร้านข้าวร้านอะไรพี่ถ่ายสต็อกไว้หมดแล้วผมก็เลยไปไปวางหน้าร้านเนี่ยแต่บทสุดท้ายเขาช่วยชีวิตเด็กผู้หญิงคนนึงไว้คนนี้รู้จักก่อนไหมรู้จักคนที่จะฉุดเราก่อนไหมน้องชื่ออะไรน้องฝ้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรียนอยู่ปีไหนแล้ว
กำลังขึ้นปีสองค่ะ
เออยังดูเด็กอยู่
เอาแรงสุดเลยได้ไหมคะ
แรงสุดนะดีนะชุดแห้งอยู่
มันออกทางไหนลมเจ้านี่
เย็นอยู่
มีโทรศัพท์ไหม
พี่ว่าไม่เย็นนะ
อาจารย์เลยบอกว่าเออเดี๋ยวไปกับอาจารย์แต่ว่าไม่ให้พูดเยอะหรอกนั่งรถมามาลง
ร้อนที่
เราก็บอกว่าเออขอบคุณอาจารย์ครับอยู่ในรถพอดีวันนี้พ่อกับแม่ติดธุระจริงขอบคุณอาจารย์ที่มาส่งนั่งกันอยู่มาจีบเรามันเป็นการถูกเนื้อต้องตัวนะนิดนึงมันจะฉุดนั่นแหละเราต้องอยู่ในอาการแบบตกใจสั่นนะหลังจากวันนี้เข้ามา
กลัวนี่กว่าเดิม
กลัวผมกลัวมันหลุดกลัวหลุด
เขาเขาถ่ายภาพเลยเดี๋ยวพี่ไปลงในเฟซบุ๊ก
คุณลงประจานเลยเนี่ยประจานเลยเนี่ย
ประจานอะไร ครับสามสอง ไม่ตะกองตัน
ไม่แปลกใจหรอกไม่แปลกใจที่แฟนเองถึงไม่แปลกใจเลย เอาเฟรมนี้เฟรมนี้ทางซ้ายทำไมเหลือไว้เยอะจังวะ กล้องพร้อมไหม action ไม่ได้ cut cut ขออีกรอบนึงพี่ เอาอีก take พี่พี่จอดให้ตามที่ mark ไว้นะ แล้วน้องลงรถมาเสร็จพี่ก็เอากระจกลงแล้วน้องไปหวัดดีอีกทีหวัดดีเสร็จเราก็ยืนดูป้ายแล้วก็หันซ้ายหันขวานะโอเค เออซ้อมแล้ว อืม ไม่เป็นไร เออกลับบ้านปลอดภัยแค่นั้น
ขอขอเทคนึง
เออเอาอีก take นึง ไม่เป็นไรอยากจะพูดให้มันแบบธรรมชาติหน่อยโอเค ทำซุ้มกันตากแดดตากแดดนะเด้อ แล้วก็คนลงแล้วรถออกไปแล้วเนี่ย
เอาถ่ายนี่
ใช่ไงถ่ายนี่ไงถ่ายนี่ไง
อุ้ย นี่มันอันตรายนะเนี่ยพี่ไปส่งไหมครับเดี๋ยวพี่ไปส่งนะ
นั่ง ครับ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 ดีดีดี เอาอีกรอบ แต่ว่าได้ชุดนอกมาแล้วได้แขนได้ชุดนี้กันแล้วเข้าใจไหมเดี๋ยวพี่จะถ่ายแบบ candid
ยังจะลงอีกนะ
เอาเอานี่เอาเอาทีนี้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  ได้แล้วได้แล้วไม่ต้อง ก็เอานี่ไปเผื่อวะไหนลองดูเจ้ามัดโค้เขาด้วย
วะ ยาวเหรอมึงยาวเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
อะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันติดมอนิเตอร์พี่โจ้มันติดพี่โจ้เชี่ย
ไม่ตัดออกมาได้ไหม
โอ้ยสอบคนไป เขาถ่าย
พี่อันน่ะคือน้องลืมโทรศัพท์ไว้ในรถเออเลยกลับมาเห็นเหตุการณ์เลยช่วย
คนนึงวิ่งลงรถเลย
พี่เปิดกระจกลงผมจะถ่ายในรถเฮ้ยพวกตัวเห็นพวกตัวแบบ ขี่มอเตอร์ไซค์ก่อนเลยนะโอเค อันนี้ก็ดีเพราะมันมีเสียงตึงตังตึงตัง เฮ้ยโย เฮ้ย
อันนี้คนบ้านเรา บ่เราเป็นคน
เองมายิง
บ่ถ้าพี่บ้านกันอันนี้เขาไปหามาเอ่อ
คนหลบจากเฟรมครับ
ยโส
Action
ช่วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
นัดครับ อันนี้เราถ่ายเทครุ่นไว้แล้ว เนี่ยนี่มาดูฤาษีก่อนเออพี่พี่เป็นอะไรมากบ้าง
ให้โทรศัพท์
พี่ให้โทรศัพท์ทีนี้ยิงทางนี้เลย
ครับขอบคุณครับเกี่ยวเกี่ยว
ไอ้มุมนี้ไม่เอาแล้วนะ ไม่ไอ้ไอ้ไอ้
ผมก็นึกว่า
มุมกล้องไง
กลับบ้านโอ้โหมองอะไรวะเนี่ย
งาน action มันเยอะเหนื่อยไง
มื้อนี้มื้อนี้นายกมาให้บริการอันความสะดวกเออ
พื้นที่
เคลียร์พื้นที่ให้เออ
เคลียร์พื้นที่ให้
ฮะที่มันล่ม
ตะลุ่มบอลตะลุ่มบอลเลย
เล่นดี
โอ้ตอนตอนตีตอนลุมเนี่ยโอเค
เนาะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ
ภาพแบบ
เออ
สะใจดีอ่ะ
มันเขียวให้อยู่เนาะในกล้องอ่ะ
ทำเนี่ยมันต้องซ้ำจริงๆนะไปถ่ายไกลๆเอาเทคเดียวอยู่เลยพอแล้ว
เคยจะเขาไปกินกาแฟอยู่นั่นน่ะ
แม่นบอก
แม่นค่ะ
ที่ร้านกาแฟ